พบช่องเต็งหนึ่งวิดีโอนะคะวันนี้เราจะมาถ่ายเกมฟรียอดนิยมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เกมที่สิบก็ได้แก่เกมสำรองสิบโมบินิกกี้นิกกี้ มาสเตอร์นะคะ มีคนโหลดตั้งหนึ่งแสนหนึ่งแสนนะคะมีดาว มีดาว สี่จุดห้า ทีเดียวนะคะ เกมต่อไปก็ได้แก่เกมลายเกมสถิตนะคะ มีคนโหลด ห้าสิบ ล้าน มีดาวประมาณ สี่จุดสาม นะคะ เออ ต่อไปนะคะ อันนี้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เคยรู้ชื่อเกมนะคะ แต่ก็มีคนโหลดหนึ่งล้าน มีดาว สี่จุดห้า นะคะ เดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลย อันนี้ก็ลืมเคยเล่นแล้ว มีคนโหลดหนึ่งร้อยล้านนะคะ มีดาว สี่จุดสี่ นะคะ เชิญต่อไปกันเลย ต่อไปก็เป็นเกมซอฟต์แวร์นะคะ มีคนโหลดห้าร้อยล้าน
อันเดิมให้นอน
อันนี้ก็เป็น เกมเคยเล่นนะคะแต่ลืมเนาะ ก็มีคนดาวน์โหลดสิบล้าน ดาว สี่จุดสี่ กันนะคะมีแข่งไทยนะคะ มีคนโหลดห้าแสน ดาว สี่จุดเก้า กันเลยทีเดียว ลูกข่างปลายนิ้วนะ มันเรียกว่าอะไรนะ
ปินเนอร์
สปินเนอร์นะคะ จุดหนึ่งนะ อะไรไม่ นะ นี่ก็มีคนโหลดห้าล้านโอ้ย สี่จุดห้า นะคะ หาเหวซาลาเปาอะไรกับไม่รู้ ที่รู้รู้มีคนโหลดห้าแสนดาว สี่จุดสี่ นะคะ ไปเลย